ขุมทรัพย์ ญาญ่า อุรัสยา เพชรบนคอมีเพียงชิ้นเดียวบนโลก เพิ่งฉลองทริปปีใหม่กับหวานใจ ณเดชน์ คุกิมิยะที่สวิตเซอร์แลนด์สำหรับนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยา เรียกได้ว่าเป็นทริปปุบปับที่หวานกันสุดๆกันเลยทีเดียว ทำเอาแฟนๆลุ้นโมเมนต์ขอแต่งงานท่ามกลางหิมะของทั้งคู่ ได้เปิดใจเล่าถึงทริปสวีทปุบปับ ได้พี่แบร์ช่วยสอนเล่นสกี ให้จนตนเองนั้นก้าวข้ามความกลัวที่ฝังใจในวัยเด็ก พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังเล่าไปเขินไป ได้สร้อยเพชรวิบวับจากพี่แบร์เป็นของขวัญครบรอบรัก สิบเอ็ด ปีอีกด้วย เลยถือว่าเป็นโอกาสได้ใส่อวดท้าอากาศหนาวไปเลยล่ะค่ะ ทริปฉลองปีใหม่เที่ยวสวิตกับพี่ณเดชน์จริงๆเป็นทริปที่ไม่ได้ตั้งใจไปตั้งแต่แรก จองตั๋วสองวันก่อนแล้วก็ไป เพราะละครยังไม่ได้เริ่มถ่าย ไหนๆก็ว่างแล้วไปด้วยกันเลย แต่ก่อนหน้านี้ก็กลับบ้านไปฉลองปีใหม่กับครอบครัว พอปีใหม่ผ่านไปไม่มีอะไรก็เลยไปสวิตกันค่ะ